อืมสะอาด ไม่รู้คนจีนกำลังดูอะไรอยู่ ดูนาฬิกามั้ง คนกำลังรอรอรถรอรถเมล์ คนกำลังรอรถเมล์ รอรถเมล์ ของที่ระลึก คนจีนคนญี่ปุ่นเยอะ รอรถกัน ขอรถกันติดตาม นารีโรงแรม อันนี้สามแยก สามแยกสามแยกสามแยกคนวิ่งมาจากไหนไม่รู้ อันนี้คนวิ่งคนออกกำลังกาย อันนี้ร้านอาหาร อันนี้ซอย ซอยซอยซอย ซอยเล็กๆเคยน้ำท่วมมาแล้ว ซอยเล็กๆเคยน้ำท่วมมาแล้ว อันนี้โรงแรมร้านอาหาร อันนี้สเปนแชมป์ยูโร นี่หมาใหญ่ อันนี้รถเมล์รถเมล์เดิน จบตรงนี้